เราจะดูสภาพถนน ทางเข้าไปที่ ภูกระแตและก็ภูล้อมนะครับ แนะนำมา ให้มาชมนะครับ เป็นถนนคอนกรีต ถนนคอนกรีตใหม่เลย เป็นป่าไม้ป่าเบญจพรรณ เขตชุมชนแล้ว ฝนตกก็มีน้ำบ่านะครับมีน้ำบ่าไหล ข้ามถนนที่ ภูกระแตหรือเกาะกระแต ถนนก็เป็นลูกรังแล้วตอนนี้เปลี่ยนจากถนนคอนกรีตก็เข้าถนนลูกรัง นักผจญภัยก็ต้องดันด้น ไปให้สุด จนกว่าจะไม่มีหนทางไปครับเราจะแวะเข้าไปดูที่ วัดป่าพุทธอุทยานภูล้อมข้าว ครับ มีรถขึ้นไปแล้วก็ ไปนะครับ พุทธอุทยานภูล้อมข้าว ว้าวถ้ามีรถสวนมาจะทำยังไงเนี่ย แคบขนาดนี้ โอ้มีรถตู้ขึ้นมาด้วย เราจะปีนบันไดลองดูนะครับว่าสมรรถภาพของเรายังพอไหวไหมลองไปดูกันครับ ครับดูบรรยากาศข้างล่างของภูล้อมข้าวนะครับ ทางข้างหน้าที่มองเห็นก็คือ ไปที่ลานจอดรถนะครับ แต่เนื่องจากว่าบันไดขึ้นอยู่ทางฝั่งนี้ นะ บันไดขึ้นอยู่ทางฝั่งนี้ครับ จึงต้องจอดรถของเราไว้ มุมนี้ ครับมาครับนี่คู่ใจของเราจอดไว้ตรงนี้ครับ ไปเราไปขึ้นบันไดกันลองดู บันไดทางขึ้นภูล้อมข้าวนะครับมีกิ้งกือเยอะเลย ประกอบกับพื้นบันไดนี่มีตะไคร่ทำให้รื่นนะครับไม่สะดวกที่จะขึ้น ขึ้นต่อไปอีกนิดนึงนะครับไปที่ลานจอดแล้วก็จะมีทางเดินขึ้น ไม่ต้องขึ้นทางบันไดนะครับ เพราะทางบันไดนั้น รื่นมาก โอ้ ประเทศไทยครับ พระนักปฏิบัติส่วนมากก็ แอบอยู่แบบนี้แหละนะครับ ที่ภูเขาสูงชัน สุดยอดครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด ถึงแล้วครับภูล้อมข้าว ครับ เราต้องลุยลองดูครับ ขึ้นไปสู่ยอดเขาภูล้อมข้าวดู ฝั่งนู้นขึ้นไม่ได้มันลื่นฝั่งนี้ลองดูครับตามลายหิน ลื่นแล้วครับผม อันตราย พอได้แต่ไม่ขึ้นไปหรอกครับผม เราจะลงจากภูล้อมข้าวกันนะครับตอนนี้ <coughs> ตรงนี้ชันเลยครับตรงนี้ ระวังสุดๆก็ต้องลงเกียร์ L ให้ L1 เลย ตามตำนานเล่าว่า จริงๆไม่ใช่ภูล้อมข้าว ความจริงนั้นก็คือ <coughs> เราว่า เป็นประวัติของ ทหารเจ้าอนุวงศ์ เดินทางผ่านตรงนี้ ความจริงนั้นคือภูเขาล้อมเข้าตีนะครับ ตามข้อมูลที่ได้จาก กัลยาณมิตรที่พาขึ้นไปบนยอดดอยเมื่อสักครู่นี้ ได้เหงื่อเลยครับพี่น้องได้เหงื่อเลย เราก็จะไปตามที่ น้องเขาแนะนำนะครับ บอกว่าให้ออกซ้ายไป ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งของภูล้อมข้าวนะครับ เวียนมาชั้นล่าง มีศาลาใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ ศาลากาญจนาภิเษก พระเณรก็มาอยู่กันเยอะ ได้รับคำแนะนำจากน้องกัลยาณมิตรที่เจอกันอยู่บนยอดเขา ภูล้อมข้าวบอกว่าให้มา ชม ศาลาไม้ของ หลวงปู่มั่น ดั้งเดิมนะครับ นี่อยู่มุมนี้เลยครับ หลังนี้เลยแหละ ครับเวียนลงมาจากยอดดอย มาศาลาหลังเดิม ครับ นี่เป็นศาลาหลังเดิมขององค์หลวงปู่ สมัยที่องค์ท่าน ธุดงค์มาเพื่อ บำเพ็ญจิตภาวนา ก็ยังมี ข้างในนู้นอีกหลังนะครับ เราก็พาคู่ใจของเรามาด้านด้นมาจนถึง ท้ายสุด แล้วเราก็จะถอยออกไป ต้องถอยอย่างเดียวครับลองดูว่าจะถอย ยาวออกไปนู้นนะครับ ครับลาก่อนภูล้อมข้าว เดินทางต่อไป
เอาลาครับพระอาจารย์ ครับ ศอกแตก <laughs> แต่ว่าขึ้นไปฮอดอยู่ ครับ